พัสดุตกค้างที่ไม่สามารถจัดส่งได้ ติดต่อเจ้าหน้าที่กด 9 ติดต่อเจ้าหน้าที่กด 9
สวัสดีครับไปรษณีย์ไทยยินดีให้บริการครับติดต่อสอบถามข้อมูลด้านไหนครับ
พัสดุตกค้างครับ
ครับไม่ทราบว่าผมเรียนสายอยู่กับคุณอะไรครับ
สรพงษ์
ฮัลโหลครับ
สรพงษ์รามคำแหงครับ
ขอรับผม รามคำแหงนะครับ
ครับ โทรมาหาผม เขาก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าโทรมาเรื่องไหน ซึ่งนี่ก็บอกว่าพัสดุตกค้าง ติดต่อกด 9 ผมก็กด 9 ไป พอกด 9 ไป เขาต้องมาถามติดต่อเรื่องไหนเราก็ลองบอกไปว่าติดต่อพัสดุตกค้างครับผม คราวนี้เขาก็ขอถามชื่อ ซึ่งผมไม่ได้บอกชื่อจริงผมไปนะ ผมบอกว่าชื่อสรพงษ์รามคำแหง ผมก็รอต่อว่าเขาจะทำยังไง ปรากฏว่าเขาวาง เนี่ย ถ้าเขาวางอ่ะ มิดชัวร์มิดแท้ๆ มิจฉาชีพ เราอย่าไปหลงเชื่อ เราอย่าหลงตกเป็นเหยื่อกับคนกลุ่มนี้นะครับ แต่ถ้าอยากสนับสนุนผมในการทำคลิปเตือนภัยออนไลน์ โดเนทมาที่เบอร์ 0916966465 ได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ